Knowledge is a lifelong journey.
Questioning lead to understanding.
Reading to lifelong learning.
ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความรู้ที่เคยเพียงพอเมื่อวานอาจล้าสมัยในวันนี้ Lifelong learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน เพราะเราไม่ได้เรียนรู้เพียงแค่ในห้องเรียน แต่การเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ดำเนินไปตลอดชีวิตของเรา เน้นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โดยไม่จำกัดแค่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่จะเป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือประสบการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ไม่เพียงแค่เกี่ยวกับการหาความรู้ใหม่ๆ แต่ยังรวมถึงการพัฒนาทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาตนเองให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ห้องสมุดประชาชนอำเภอพญาเม็งรายให้ความสำคัญกับเรียนทุกที่ รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime และอ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน โดยแหล่งเรียนรู้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยเป็นแหล่งข้อมูล ความรู้ แรงบันดาลใจ พื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แหล่งพัฒนาทักษะ การเข้าถึง และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย จะช่วยให้เราพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง และก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของโลก ตามศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล เด็ก เยาวชน และประชาชนทุกคน สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบ ทุกที่ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ดังนี้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพญาเม็งราย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ภายในห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านการละเล่นพื้นบ้าน ได้แก่ การเดินกะลา เดินไม้สูง กระป๋องกระซิบรัก ปืนไม้ไผ่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับช่วงวัยเด็ก เพราะช่วยส่งเสริมพัฒนาการ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการ สนุกกับการเรียนรู้อย่างมีความสุข แหล่งเรียนรู้ออนไลน์อินเทอร์เน็ต เป็นแหล่งข้อมูลความรู้ที่กว้างใหญ่สำหรับวัยรุ่น แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกรับข้อมูลที่ถูกต้อง น่าเชื่อถือ นอกจากนี้ยังมีการเรียนออนไลน์ และกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่วัยรุ่นสามารถเรียนรู้ได้ตามความสนใจ ได้แก่ กิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมศิลปะดนตรี กิจกรรมอาสาสมัคร แหล่งเรียนรู้ด้านอาชีพในชุมชน ซึ่งเหมาะกับการเรียนรู้ของวัยผู้ใหญ่ ที่มักต้องการความมั่นคง และลงตัวในการดำรงชีวิต การสร้างครอบครัวไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ที่ให้ความรู้แรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ ได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่ แหล่งเรียนรู้อาชีพการทำไม้กวาดดอกหญ้า แหล่งเรียนรู้การเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้โรงเรียนผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเป็นวัยที่มีคุณค่าและประสบการณ์มากมาย มีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสม ช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่า อบอุ่น ปลอดภัย และยังคงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของสังคม การอบรมให้ความรู้ การสอนทักษะต่างๆ การออกกำลังกาย การทำกิจกรรมสันทนาการ และการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ ควรเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข
การพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องพัฒนาอยู่ตลอด จะประสบความสำเร็จ Lifelong learning พัฒนาทั้งชีวิต เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ความรู้ที่เติมเต็มให้ตัวเองตลอดค่ะ แล้วก็ทำให้มีผลิตผลที่ เกิดขึ้นที่ดีขึ้นกว่าเดิมยิ่งยิ่งขึ้นไป อยากจะให้ทุกคนนะคะ หาความรู้ใส่ตัวเหมือนเราเป็นน้ำที่ไม่มีวันที่จะล้นแก้วค่ะ ให้แก้วของเราถูกเติมมาด้วยความรู้จากกศนหรือจากหน่วยงานต่างๆ
Lifelong learning เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราปรับตัว เติบโต และก้าวหน้าในชีวิต ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงวัยใดก็ตาม การเรียนรู้ไม่มีจุดสิ้นสุด แต่เป็นกระบวนการที่ดำเนินไปตลอดชีวิตของเรา เพราะการเรียนรู้ทำให้เราได้พัฒนาและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ดังนั้นจงเปิดรับโอกาสในการเรียนรู้อยู่เสมอ เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต